ค่ะ วันนี้พี่อ้อยอ่ะพามาดูแปลงผักแล้วก็พามาดูแบบเริ่มต้นที่พี่อ้อยอ่ะจะจัดการแปลงผักยังไง แล้วจัดการให้เป็นสัดเป็นส่วนยังไง แล้วพี่อ้อยอ่ะจะค่อยๆทยอยเอ่อลงคลิปให้เพื่อนๆดูว่าพี่อ้อยอ่ะจัดการแปลงผักยังไง พี่อ้อยจะสร้างรายได้ยังไงนะคะ นี่ค่ะ ลูกหม่อนของพี่อ้อยค่ะ เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เออ ตอนนี้มันเก็บได้แล้ว อันนี้ลูกนี้เก็บได้ละ นะคะ อ่า ลูกนี้เก็บได้แล้ว อะค่ะ มันสุกแล้วนะคะ แต่ว่า เอ่อ พื้นของ ไอ้ใต้ต้นหม่อนนะคะ มันรก เอ่อ พี่อ้อยเข้าไม่ถึง เพราะว่าตอนเนี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าจะต้องปรับสวนใหม่ค่ะ แล้วก็ เอ่อ พอดีพ่อคุณตาค่ะ เขาขอซื้อ อ่า เขาขอ เขาขอซื้อดินปลูกแบบ ดินปลูกแล้วก็เอามาปรับสวน เพราะว่า อ่า ปีนี้ก็ทำขายผักสวนครัวได้เยอะพอสมควรนะคะ ก็เดี๋ยวอันนั้นน่ะเป็นทุน อ่า ซื้อ ซื้อดินให้ตาค่ะ ซื้อดินให้ตาปลูกผัก มาเก็บลูกหม่อนกันค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ลูกหม่อนแม่อ้อยเต็มต้นเลย ลูกหม่อนเต็มต้นเลยค่ะ อันนี้นะคะ หม่อนเนี่ย อ่า ซื้อมาปลูก ซื้อมาปลูกอ่ะ สามต้นทั้งหมดนะคะ แต่ว่า อ่า เหลืออยู่ประมาณต้นเดียวค่ะ เพราะว่าต้นมันใหญ่มาก คุณตาเขาก็เลยตัด แล้วก็เดี๋ยวจะเอากิ่งมันน่ะปัก อ่า ที่สวนอีก อีกที่หนึ่งอะค่ะ แต่ตอนเนี้ย อ่า ที่บ้านเนี่ยก็คือเอายอดอะค่ะ ยอดหม่อนอะ เอาไปลวกกับน้ำพริก ทอด ทอดใส่ไข่อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือ เนี่ยค่ะ อันนี้เพิ่งเห็นนะคะว่า เออ ตอนเนี้ยลูกหม่อนที่บ้าน บ้านพี่อ้อยอะสุกแล้ว เนี่ยค่ะ อันนี้ลูกๆชอบ นะคะ พี่อ้อยก็ชอบ อ่า เราล้างนะคะ ล้างแล้วก็เอาแช่เย็นๆนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ สีสวยมากเลย เห็นไหมคะ อันเนี้ยเมื่อคืน เมื่อคืน พี่อ้อยอะเด็ดไปทอดใส่ไข่ค่ะ ก็เมนูเร่งด่วนค่ะ นี่ค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ โอ้ย สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ ว้าว เยอะมากเลยค่ะ เออ พี่อ้อยก็ไม่ค่อยสังเกตเนาะว่าบ้านตัวเองอะมีอะไรเยอะแยะมากมายเลย ที่แบบว่ากินได้นะคะ ส่วน อ่า เดี๋ยวพี่อ้อยจะคามทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ ใน ในสวนผักของพี่อ้อย อันเนี้ยเพิ่งจะได้มาสนใจ ทุกทีไม่ค่อยได้สนใจเลยค่ะ พอดีอ่ะ ถั่วฝักยาวที่พี่อ้อยทำไปในคลิปที่แล้วอะค่ะ น้าสาวอะเขาทำ อ่า เขาปลูกถั่วฝักยาวขาย แล้วทีเนี้ยต้นถั่วฝักยาวอะเหลือ เหลือประมาณหกร้อยต้นที่ว่าง
ต้นค่ะ
ว่างอย่างที่เห็นนะคะ พี่อ้อยก็เลย อ่ะ เอารถไปใส่เลยค่ะ เอารถไป ไปเอาก้า ก้าถั่วฝักยาวมา แล้วก็ ก็เอามาปลูกแถวรอบรอบรั้วพี่อ้อยก็ปลูกหมดเลยนะคะ ปรากฏว่าได้ขายจริงๆค่ะ อ่า พี่อ้อยก็เลยแบบตัดสินใจแบบตอนเนี้ยจะทำแปลงผักผักเดิมผักเดิมของพี่อ้อยนะคะ
จากแปลง
นี่นะคะ พี่อ้อยจะจัดเป็นแปลง อันเนี้ยถ่าย เอ่อ ทำคลิปให้เพื่อนๆดูก่อนค่ะว่าสิ่งที่พี่อ้อยอ่ะ ตอนเนี้ยพี่อ้อยทำ เนี่ยค่ะ มันก็คือปลูกผักแบบสเปะสปะแบบ แบบชาวบ้านชาวบ้านแบบที่แบบว่าเราอยากปลูกอะไรก็ปลูกเราอยากทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้อันเนี้ยต้นผักกาดค่ะ คุณตาหว่านไว้แล้วมันก็แห้งอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าดินน่ะมันไม่ได้รับการปรุงดินมันไม่ได้รับการบำรุงเลย ก็คือแบบ เออออกเท่าไหร่ก็กินเท่านั้น เออประมาณนี้ก็คือแบบ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะ ใส่แต่ปุ๋ยคอก ใส่แต่เหมือน มดขึ้นก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ ไม่ค่อยได้ใช้สมุนไพรอะไรพ่นเลย ก็คืออันเนี้ยคือปลอดสารเพียวๆเลยค่ะ ไม่มีอะไรเจือปนเลย แล้วก็มัน อ่า ถามว่าผักมันได้ผลผลิตเยอะไหม มันก็ไม่เยอะนะคะ แต่ถ้า แต่พี่อ้อยอ่ะจะศึกษาสูตรแบบ สูตร อ่า เหมือนกับ อ่า สูตรไล่แมลงแบบสมุนไพร สูตรปุ๋ยแบบสมุนไพร แล้วเอามาใช้กับแปลงผักแล้วก็ได้ผลยังไง พี่อ้อยจะได้มาแชร์แบ่งปันกับเพื่อนๆจะทำสำเร็จยังไงในแปลงผักของพี่อ้อยที่แบบว่าทำให้มันปลอดสารให้มากที่สุดอะค่ะ
ว่าเออพี่อ้อยค่ะ ว่า
เท่าที่จะมากได้ แล้วก็ อ่า เป็นสิ่งที่พี่อ้อยใฝ่ฝันนะคะ ว่าทำที่เนี่ยทำตู้กับข้าวให้มันอยู่ข้างบ้านนะคะ แล้วก็ทำคือประหยัดต้นทุนประหยัดเงินอยู่บ้านแล้วยังไงไม่ต้องให้เสียเงิน หรือว่าเสียให้น้อยที่สุดวันหนึ่ง อ่า ใช้เงินค่ากับข้าวไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ มันสเปะสปะ อันนี้ต้นเลมอนนะคะ ต้นเลมอน เนี่ยค่ะ มีอยู่หนึ่งต้น ค่ะ มันสเปะสปะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะจัดเริ่มแรกของต้นมะเฟืองต้นนี้นะคะ
จะจัดระเบียบ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง อ่า เริ่มมาจากคุณตากับคุณยายอะค่ะ ชอบกินแกงอ่อมเนื้อมาก มากถึงมากที่สุด แล้วก็ อ่า ที่บ้านน่ะ ก็คือเมื่อก่อนนะคะ พูดถึงสมัยสิบกว่าปี สิบยี่สิบปีที่แล้วอะค่ะ ก็คือชอบอ่อมเนื้อกันเนาะ ชอบแต่แต่แต่ตอนนี้พี่อ้อยไม่ได้กิน พี่พี่อ้อยไม่กินเนื้อนะคะ เมื่อก่อนน่ะกินหมด อ่า ก็ชอบอ่อมเนื้อ แล้วก็คุณตากับคุณยายอะ เขาไปได้ยินเพื่อนบ้านบอกว่า แกงอ่อมเนื้อนะ แกงอ่อมแบบเหนือนะ อ่า ใส่ยอดมะเฟืองนะ โคตรอร่อยเลย อย่างเงี้ยค่ะ คุณตากับคุณยายเขาก็ไปขอยอดมะเฟืองอะ เอาลองมาใส่แกงอ่อมเนื้อดู เพื่อนๆเชื่อไหมคะ คุณตากับคุณยายติดใจค่ะ ไปหาต้นมะเฟืองมาปลูกเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ต้นขนาดนี้ อันนี้หมายถึงว่าชอบจริงๆค่ะ แต่แต่พี่อ้อยก็ confirm นะคะว่าแกงอ่อมเนื้อใส่ยอดมะเฟืองอร่อยมากค่ะ ก็อันนี้คือประวัติของต้นมะเฟืองต้นนี้เนาะ
ทำพืชผักสวนครัวบ้านพี่
แล้วก็อันนี้อ้อยว่าพี่อ้อยอ่ะจะประจะประหยัดค่ากับข้าวยังไง จะ save จะประหยัดเหมือนกับว่าจัดการค่าใช้จ่ายในในบ้าน จัดการค่าใช้จ่ายในครัวเรือนยังไงอย่างเงี้ยค่ะพี่อ้อยจะได้เอามาแชร์แบ่งปันกับเพื่อนๆ แล้วพี่อ้อยอ่ะก็จะมีคลิปแบบแนะนำแบบว่าเออถ้าเพื่อนๆอยู่คอนโด เพื่อนๆอยู่คอนโด เพื่อนๆอยู่หอพักหรืออยู่ในที่ที่แบบไม่มีไม่มีสถานที่ปลูกผักอ่ะจะทำยังไงค่ะเออพี่อ้อยมีไอเดียแบบนี้เรื่อยๆอ่าเดี๋ยวจะเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่ได้พริกไปแค่นี้ เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำพริกน้ำปลาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่อ้อยเก็บมะนาว เก็บตรงนี้เลยค่ะ เพราะมันอยู่คู่กัน มันรักกัน อ่า เดี๋ยวนะ พี่อ้อยจะเลือกมะนาวลูกโตๆหน่อยนึง อ่า เดี๋ยวเก็บใกล้ๆ อ่า เจอแล้วค่ะ นี่ค่ะ มันรักพริกมากค่ะ มันอยู่ใกล้ๆพริก นี่นะคะ เห็นไหมคะ มะนาวลูกนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะเอาไปทำพริกน้ำปลาค่ะ นี่ กินกับพะโล้ค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยแปลงผักของพี่อ้อย เดี๋ยวพี่อ้อยอ่ะจะทำแปลงผักให้เป็นสัดเป็นส่วนเลยว่า แปลงไหนเป็นแปลงไหนค่ะ เรียบร้อยค่ะ หม่อนนี่ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ ถ้าชอบเปรี้ยวด้วย เปรี้ยวๆอะค่ะ ก็เก็บประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าชอบหวานก็รอให้ลูกมันออกดำๆหน่อยนึงค่ะ ค่ะ